สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้มาแจกสูตรเมนูมัสมั่นเนื้อ เมนูอาหารไทยหอมเครื่องแกง รสชาติกลมกล่อม เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งที่เจเนี่ยอยากจะนำเสนอมากเลยล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามเจ เราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันค่ะนำหอมใหญ่มาหั่นแบ่งครึ่งเป็นสองส่วน แล้วก็นำมาหั่นแบ่งเป็นอีกสี่ส่วนตามแบบเจกันได้เลยนะ การใส่หอมใหญ่ในมัสมั่นเนี่ยจะช่วยเพิ่มรสชาติความหวานของแกงนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปก็นำมันฝรั่งมาหั่นแบ่งเป็นสองส่วน แล้วหั่นแบ่งให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็นำไปแช่น้ำไว้ก่อนนะ เพื่อที่ผิวของมันฝรั่งจะได้ไม่ดำคล้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปก็นำเนื้อติดมันมาหั่นเป็นแนวยาว แล้วหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ ใช้ในส่วนของเนื้อติดมันบอกได้เลยว่านุ่มแล้วก็อร่อยกันแน่นอน เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็ตั้งหม้อเทหางกะทิลงไป แล้วเปิดไฟกลาง รอให้หางกะทิเดือดก็ใส่เนื้อที่เราได้หั่นเตรียมไว้ลงไปค่ะ ต้มให้สุกสักหน่อยก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วจากนั้นก็ไปขั้นตอนต่อไปกันได้เลย ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำแกงมัสมั่นเนื้อค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟกลาง เทหัวกะทิลงไป จนเมื่อกะทิเริ่มเดือดเนี่ยก็ใส่พริกแกงมัสมั่นลงไปนะ แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่ากะทิและพริกแกงเนี่ยจะแตกมันค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อที่เราได้ต้มเตรียมไว้ลงไป จากนั้นก็คนให้เข้ากัน เอาให้เนื้อเนี่ยโดนเครื่องแกงจนทั่วเลยนะ จากนั้นก็ใส่กะทิลงไปค่ะ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลย เมื่อแกงเริ่มเดือดเนี่ยก็ใส่มันฝรั่งลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้เต็มกระทะเลยค่ะ ตามด้วยใบกวาน ลูกกระวาน หอมใหญ่ แล้วคนให้ผักเนี่ยสุกและสลดตัวกันสักหน่อยนะ แล้วจึงปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ จนเมื่อแกงเริ่มเข้มข้นก็ใส่ถั่วลิสงลงไป คนสักเล็กน้อยก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ กับเมนูแกงมัสมั่นเนื้อ ยังไงก็ไปลองทำตามเจ๊กันได้เลยนะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ